ກູຄັນແຂ້ວກູ.
ມາດຸແທ້ຊ່ວງນີ້.
ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢາກມາເທົ່າໃດດອກ ແຕ່ວ່າພົມລິຂິດກັບກາມະເທບເປັນຄົນດຶງໃຈຂ້ອຍມາໝ່ອງນີ້.
ສັດເລີຍ.
ອັນນີ້ໂກມິນ ໝູ່ຂ້ອຍ.
สวัสดีโกมิน
ມັນເວົ້າກັບຜີກັນຄັກຮູ້ເລື່ອງອີໂລຄ່ະ.
ຫ້ອງນີ້ງາມບໍ່?
ງາມ ແຕ່ບໍ່ສູ້ຂ້ອຍດອກ.
ຄັນຂ້ອຍອອກໄປຊ່ອຍ ຂ້ອຍກໍຕ້ອງໄດ້ມາຕໍ່ແຖວໃໝ່ແລ້ວ ກວ່າຂ້ອຍຊິໄດ້ມາຮອດຄິວນີ້ เจ้าว่ามันง่ายติ
เดี๋ยวข้อยไปเอง ตำรวจบ้านเฮาสมัยนี้มันเหี้ยอีหลีเนาะ ด็อกเตอร์เนาะ คิดเบิ่งเด้อว่ายังมีเอกชนบ่มี โรงพยาบาลนี่ก็ยังมีเอกชนน่ะ แล้วเป็นหยังโรงพักสิมีเอกชนบ่ได้ล่ะ ตำรวจเอกชนบ่ดิ แม่น ตำรวจมันเป็นตาสิแตก มันก็เป็นตำรวจเองนั่นแหละหมอ เขาสิบ่ให้เด็กน้อยบ้านเขามาติดยาแบบนี้อีกบ่ได้นะ รู้ว่าเขากำลังจะเป็นสร้างเตี้ย ผมอยากจะสร้างองค์กรนี้ขึ้นมาครับพี่ ชื่อว่าสำนักงานตำรวจแต่งครับ
เฮียก็ไม่รู้นะว่าตำรวจแต่งของโจจะเป็นไง แต่เฮียก็อยากจะให้มัน
ขอบคุณครับเฮีย
เงินตั้ง 200,000 เฮียไม่เสียดายบ้างเหรอครับ
เงินแค่ 200,000 ผมไม่เสียดายหรอก เพราะผมเอาไปเดิมพันกับยุคสมัยใหม่ ยังไง
ผมทำเงินหายครับเฮีย เขาคือตำรวจแต่งเว้ย ตำรวจแต่ง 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 เราจะมีพนักงานสอบสวน เราจะมีพนักงานปราบปราม แล้วเราก็จะมีพนักงานสืบสวน มีเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้งตำรวจแต่งได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ มันได้เวลาของผู้พิทักษ์สันติสุขอย่างเฮาสิได้ออกโรงแล้วเว้ย ของเรื่องนี้ว่า จ่าโจโม่แต่ง
ซอยผู้นั้นซอยผู้นี้อยู่ มึงจะได้กูร่วมใจกับมึงตายละโจ มึงออกไปซื้อยาบ้าเลย โจมีให้
30 บาทก็ได้ เดียวก็พอ ข้อยสิบ่ยอมให้ปัญหายาบ้ามันมาทำลายสังคมอีกต่อไป ข้อยสิไปไล่จับมันมาให้เบิด มอบตัวแต่โดยดี เจ้าหน้าที่ตำรวจแต่งได้มอบผมไปหมดแล้ว นี่คือคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ง นี่อะไรเอ่ย สีแดงๆ นี่มันอะไรนะ
นำแน่ นำแน่ นำแน่
เธอไม่ได้มาฝึก เธอแค่มาทดสอบฉันเฉยๆ ว่าฉันยังไหวไหม คิดว่าฉันเป็นใคร
เป้าหมายอาจปลอมตัวไปแล้ว อย่าให
ใครรอดสายตาไปได้ มาดูกันว่ามันอยากเล่นขนาดไหน เดคาโดเอจแผนกระหับใหญ่ฟัดเยอะไม่ต้องรีบ ยังไงเธอก็เป็นไม้ตาย 11 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
ก็ คือผู้ล่วงลับไปแล้วที่มีจิตเมตตาสูง
เจ้าเชื่อในครูบาอาจารย์บ่ บางเทื่อ สิ่งที่เฮาแนมบ่เห็น บ่ได้หมายความว่าบ่มีเดะ
ข้าพเจ้า ท่านทั้งหลาย จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า
เป็นคฤหัสถ์
เป็นคฤหัสถ์
ลาก่อนทางธรรม สวัสดีทางโลก
แล้วหลุมมันต้องไปไหนอะ
ผมว่าหลวงพี่เขาน่าจะไปกรุงเทพนะครับ
มึงนึกออกยังจะทำงานอะไร รู้จักเมีย ผมเป็นคนที่ชอบผลักดันเด็กใหม่ๆให้มีอนาคต
ผมไม่อยากแข่งมอไซค์อะเพราะมอไซค์เนี่ยมันทำให้ผมต้องเสีย
มึงลองปรึกษาแม่ไหม
ไม่ต้องปรึกษาแล้ว
ลูกมันจะปรึกษาทำไมไม่หาปรึกษา
จะปรึกษาทำไมวะ
ผมตัดสินใจแล้วพี่ว่าผมจะขับไรเดอร์ จานเบียร์ครับ
ผมเอาข้าวโถมาส่ง
แล้ว เจ๊แต๋วอะครับ
มึงมองหน้ากูเป็นเจ๊พยูงเหรอ
มายุ่งกับลูกสาวกูทำไมมึงเป็นใคร แก๊ปครับ แก๊ปเหี้ยอะไร แก๊ปคา คาพ่อเหี้ยนี่
พี่ถามผมจริง พี่หล่อไหม
เคยทำอะไรมาก่อน
เกี่ยวกับการบิน
สายการบินไหนอะ
บินสบาย ขาว สูงโปร่งจมูกโด่งแหลมเฟี้ยวเฟี้ยวเลยครับพี่
นี่มันตัวเงินตัวทองที่ผมอยากได้เลยนะครับท่าน
ตอนนี้ขาวแล้ว
ทุกอย่างอยู่ที่อีสาย มึงอยากพ้ออีใบขาวบ่
เป็นหยังอยู่ดีๆ คือเว้าจั่งซี้
กูมีวิธีเฮ็ดให้มึงพ้อมันได้ แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซ่อยบักเจิดมัน
ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจ